ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด เก้าจุดแปด หน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่สองค่ะ ให้นักเรียนลากเส้นประในรูปที่กำหนดให้เป็นตาราง แล้วเติมคำตอบนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราลากเส้นให้เป็นตารางก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนนับรูปสี่เหลี่ยมรูปเล็กนะคะ จากตารางนะคะ ซึ่งครูนับแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ รูป ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอฟ โอ ยู อาร์ นะคะ ก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็ก ยี่สิบสี่ รูปนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ลากเส้นให้เป็นตารางก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ นับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนะคะ ซึ่งได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ รูป ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม บี อี เอ อาร์ นะคะ เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยี่สิบสี่ รูป ข้อที่สามนะคะ ลากเส้นให้เป็นตารางก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนก็นับจำนวนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบห้า รูป ซึ่งก็คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ เอ็น โอ นะคะ เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็ก ห้าสิบห้า รูป ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ลากเส้นให้เป็นตารางก่อนนะคะ นับจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนะคะ ได้ทั้งหมด สิบห้า รูป ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยม เอ็ม โอ อาร์ อี ก็จะเท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สิบห้า รูปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ลากเส้นให้เป็นตารางก่อนนะคะ ต่อไปนักเรียนก็นับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ นับแล้วได้เท่ากับ สามสิบหก รูป ดังนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคลองอนะคะ เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สามสิบหก รูป